สวัสดีนะสายตกนะครับ วันนี้เรือคายัค มาลงหมายทะเลสาบสงขลา มากัน3 ลำ ดูนะครับว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง ตอนนี้พายออกมาตั้งหลักก่อนครับ มาลุ้นกันนะครับ สวัสดีนะสายตกนะครับ ตอนนี้ถึงหมายแล้ว กว่าจะเข้าหมายได้ <laughs> น้ำแรงมากครับ ตอนนี้อยู่ในหมายนะครับ น้ำ18 ฟุต เมื่อกี้เชื้อปลาดีมากครับ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว จะลงไมโครจิ๊กดูนะครับ เขาบอกว่าไมโครจิ๊กมันไม่กินนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ากินไหม โอ้โห น้ำ คลื่นแรงมาก วันนี้ออกคายักมาที่ทะเลสาบสงขลา มาตกปลานะครับ เตรียมเหยื่อมาทั้งสองแบบเลยครับ วันนี้ทั้งเหยื่อไมโครจิ๊กแล้วก็กุ้งเป็น เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเจออะไรบ้าง วิธีเกี่ยวกุ้งเป็นก็ไม่ยากครับ เกี่ยวข้อที่2จากหางแบบนี้นะครับ ให้ทะลุ ตาเบ็ดก็ใช้ประมาณเบอร์5เบอร์6เบอร์8นะครับ จากนั้นก็ปล่อยสายลงถึงหน้าดิน แล้วก็กรอ ขึ้นไม้ตึงนะครับ ปิดเบรกหน่อยนะครับ ปลาวิ่งเผื่อปลาออก ผมก็จะใช้ชิ่งเป็น3ทางนะครับ ใช้ลูกหมุน3ทาง จะไม่ใช้ต่อตรง เพราะว่า จะได้รู้สึกง่ายหน่อยครับ แล้วก็เหยื่อไม่นอนพื้น โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรก เมื่อกี้กินหลุดไปหนึ่งตัวครับ โอ้ย มาแล้วครับ อังโจใส่ นี่ครับ กุ้งเป็นครับ อังโจใส่สวยเลยครับ ตาเป็นเบอร์เล็กนิดเดียว <laughs> ไม่มีตาหน้าดินนะตาซึ่งกระนุกมาครับ นี่ครับผลงาน สุดยอดครับ โจใส่สวยครับ กินแรงมากครับ โอ้ย รึงรังมากครับ โอ้ย ครับ ลูกเก๋าครับ ลูกเก๋าดอกแดง ไซส์มินิครับ ปล่อยตัวนี้ เหลือเชื่อนะครับ เป็นหมายที่ ปลากินกุ้งเป็นดีมาก ไมโครจิ๊กไม่กินเลย เจอของดีแล้ว ปลาสิงโต <laughs> อยู่ น่ากลัวใช่ไหมเลย น้องเอาไหมปลานี้ พี่ก็ไม่เอา อ๋อ
นี่กุ้งอะไรอ่ะ
ฮะ
กุ้งอะไร
อะไรนะ กุ้งหัวหญ้ากุ้งเนี่ยกุ้งทะเลสาบนี่ เจอสัตว์ปีศาจแล้วครับโอ้ยกินกุ้งตายทั้งตัวเลย ปล่อยกินไม่เป็น
มันกินแล้วมันดึงเองเลยใช่ไหม
สายตึงมาเลย
ก็ไม่รู้สึกเลย
สายตึงเบรกหนักๆ ไอ้อยากกลืนเบ็ดเลยตัวนี้ ลูกเขี้ยวมันอ่ะ อยู่น่ากลัวอย่างแรง ปากไม่อ้าเลย
ไม่อาปากด้วย
เขี้ยวน่ากลัวฟันมันอยู่โอ้ย
บางคนกินนะปาก
ใช่คนพี่กินไม่เป็น <laughs> ปล่อย ไอ้เนี่ยแรงดี นะครับ ของดีเมืองกอโยครับปลาคังคก ไอ้
ปลาอื่นไม่ค่อยเข้าไหมอ่ะบาง
ฮะ
ถ้ามีปลา
มี เนี่ยอังโจ้พี่ก็เจออยู่นะ น้องลองตกกลางเลย เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตาเบ็ดใช้ single hook ตัวใหญ่
นี่เอาตามเบ็ดผมไหมที่เป็นกล่อง
บรรยากาศทะเลสาบสงขลาครับโอ้ย บรรยากาศทะเลสาบสงขลาครับ มีเรือ ลำใหญ่ วิ่งมาด้วย ไม่รู้มาตกปลาด้วยเหมือนกันไหม นี่ครับ บรรยากาศดีครับใกล้สะพาน กินข้าวกลางทะเลสาบครับวันนี้
คนตาย
ไม่ตาย <laughs> แต่ว่าปลาไม่รู้กินได้ไหม นี่ครับแนวไก่ครับ แนวไก่กลางทะเลสาบ บรรยากาศตกปลา โอ้ย แม่มุ่งแม่มุ่ง ของดีเลยก็โย นี่ครับแม่มุ่งของดีเมืองกอยอ อีกแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว น่าจะมีไซส์ตัวนี้ โอ้โห หัวม่วงตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เอาแต่หัวโม่งกันดิ
<laughs> มีไข่แน่นอนตัวนี้ จบไปแล้วครับหมาย ทะเลใน วันนี้มาสามลำ <laughs> ผลงานก็ไปดูบนฝั่งครับตอนนี้ ได้ช้างมาหนึ่งตัว
อาจารย์ตัวสัตว์ใหญ่ครับสัตว์ใหญ่
<laughs>
นี่ครับ
โอ้โหโอ้เดี๋ยว รัก รอบหน้าไปทะเลกันครับ
หน้าเป็นทะเลครับ
<laughs> ไม่ใช่แนว
อันนี้ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนว มืดมาแล้วครับ เริ่มมืดมาแล้วต้องเข้าฝั่งเร็วแล้ว หรือว่าระวังนะ แต่ต้องเข้าฝั่งเลยนะครับ นี่ครับเวลาวิ่งทะเลมีคลื่นต้อง เราก็ใช้วิธีปรับบ่อให้ต่ำนะครับมันจะได้เสถียรที่สุด